สาขาที่เราเพิ่งเปิดไปที่โลตัสสีคิ้วมียอดขายประมาณ 500 แก้วต่อวันนะคะ เกิดมากับ MIKUCHA เลย ลงมือทำทุกขั้นตอนก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ ปัจจุบันนะคะ MIKUCHA เปิดมาแล้ว 11 ปี 150 สาขาทั่วประเทศ เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ทำตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเรามีความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจแฟรนไชส์อย่างแท้จริง เมนูของเรามี 40 กว่าเมนู ราคาเริ่มต้น 35 บาท มีทั้งชาผลไม้ ชาเขียวมะลิคัดใบชามะลิมาจากต่างประเทศ มีการ blend กลิ่นด้วยน้ำมันหอมระเหยของดอกมะลิ 100% ชานมที่เป็นผลไม้เช่นชานมเผือก ชานมเมลอน แล้วก็คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆ เหมาะสำหรับผู้บริโภค สามารถดื่มได้ทุกวัน Product เด่นๆของเราก็คือไข่มุกที่เหนียวหนึบ เราใช้วิธีการต้มแบบพิถีพิถัน เพื่อให้ได้รสชาติที่นุ่มเคี้ยวหนึบสนุก แล้วเราก็มีเมนูพรีเมียม เช่นเมนู Brown Sugar NPD ออกในแต่ละ season ของสินค้าในแต่ละปี จริงๆ เริ่มต้นเลยพี่สนใจที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เราก็ได้มาศึกษาเรื่องของใบชา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ได้พบว่าใบชาเนี่ยการปรุงที่ถูกวิธีก็จะสามารถมีสรรพคุณที่จะให้ประโยชน์กับร่างกายได้เยอะมาก ส่วนสำคัญของวัตถุดิบใบชาของเราเนี่ยเราคัดสรรจากการปลูกด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งมันก็จะปลอดในเรื่องของสารเคมีนะคะ ถือว่าแฟรนไชส์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง สาขาที่เราเพิ่งเปิดไปที่โลตัสสีคิ้วมียอดขายประมาณ 500 แก้วต่อวันนะคะ การลงทุนเราจะมี 2 สายก็คือเป็น Open Shop แล้วก็เป็น Kiosk ถ้า Open Shop เปิดในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตการลงทุนขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นสตาร์ทจาก 500,000 ขึ้นไป อย่าง type kiosk ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 350,000 สำหรับตัว kiosk เราจะมีเมนูเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น type ไหน เพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองความต้องการให้กับผู้บริโภคได้ทั่วถึง เราจะมีการอบรมให้ในส่วนของเจ้าของกิจการ และพนักงานที่ปฏิบัติงานหน้าร้าน 3-4 วันก่อนเริ่มประกอบธุรกิจ เราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปช่วยในการเปิดร้านในการ set up ร้าน พร้อมกับให้คำปรึกษาในการขาย เราจะเข้าไปอยู่กับทางเจ้าของแฟรนไชส์เลย เราจะมีทั้งคู่มือให้คู่มือ SOP ในการประกอบธุรกิจ มีการตรวจเยี่ยมร้านเพื่อให้ทุกๆสาขาเนี่ยได้คุณภาพที่สม่ำเสมอ ได้คุณภาพที่ดี พร้อมที่จะบริการเสิร์ฟให้กับผู้บริโภคเต็มที่ กว่า MIKUCHA ที่จะมีจนถึงวันนี้นะคะ ต้องผ่านอะไรมาเยอะ เราก็ภูมิใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราตอบโจทย์ผู้บริโภคดื่มแล้วอยากกลับมาดื่มอีก อยากที่จะดื่มของเราทุกๆวัน เราก็หวังว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน แล้วก็สามารถส่งต่อให้กับทายาทของเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ได้ เราไม่ได้หวังแต่เรา การประสบความสำเร็จของแฟรนไชส์มันคือการที่เราประสบความสำเร็จด้วย ผู้ประกอบการก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการที่จะทำธุรกิจ เช่นตัวของดิฉันเองเนี่ยก็เข้าไปอบรมกับโครงการ Lotus Smart SME นะคะเมื่อเร็วนี้เอง ก็ได้ประโยชน์อย่างมากได้ความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ เอามาพัฒนาธุรกิจให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มี location เพิ่มเติมในการที่จะขยายสาขาเพิ่ม ประทับใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะบรรยากาศในการเข้าร่วมอบรมที่ได้เจอผู้ประกอบการใหม่ๆวิทยากรที่ให้ความรู้กับเราแบบจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าการอบรมโครงการแบบนี้อยากให้โลตัสมีต่อๆไปเพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการแบบจริงๆ สุดท้ายก็ฝากร้าน MIKUCHA นะคะแฟรนไชส์ MIKUCHA ไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเข้าไปที่เบอร์ 0887892365 หรือว่า Facebook MIKUCHA Thailand แล้วก็ Line OA @MikuchaThailand ค่ะทักเข้ามาปรึกษาเบื้องต้นก่อนได้ค่ะว่าเรามีงบประมาณประมาณไหนสามารถลงทุนได้ไทยไหนอยากจะทราบอะไรเรายินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำได้ค่ะ